ล้วยอบจะมากล้วยตากอะไรบอกว่ากล้วยอบแห่งชุมพรนี่มากล้วยตาก หนึ่งถุงหนึ่งกิโลกรัมเพื่อนๆจ๋าส่งฟรีมีปลายทางนะทุกคนทุกคนมันอร่อยจริงๆนะเพื่อนๆมันอร่อยมากมันหอม หอมกล้วยเนี่ยเปิดถุงออกมาได้กลิ่นมันมันมีความหอมแล้วก็มีรสชาติที่หวานหวานจากกล้วยนะทุกคนเขาไม่ใส่น้ำตาลเด้อออร์แกนิกอ่ะเพื่อนๆกรอบมันนึบนึบใหญ่ๆถุงหนึ่งกิโลกรัมราคา สุดคุ้มตอนนี้อ่ะหวาน หอมได้กลิ่นหอมใส่น้ำตาลนี่เด้อ เพื่อสุขภาพนะทุกคนแล้วเราจะสวยสะอาดสะองไปอีกนานแสนนานกล้วยเล็บมือนางอบแห้งนะเพื่อนๆอร่อยบอกต่อเนาะอร่อยแบบไม่รู้สึกพิษยังไงนะกินแล้วดีต่อสุขภาพ เพราะอะไรเพราะเขาไม่ใช่น้ำตาลทุกคนอร่อยมาก มีกลิ่นหอมจากกล้วยหอม แล้วก็มีรสชาติที่หวานแต่หวานจากกล้วยไม่ใช่จากน้ำตาลเด้อเพื่อนๆนะสาวๆนะสายรักสุขภาพกดไปลองชิมดูขายดีมากๆใน TikTok รสชาติดีมากรสชาติคือหวานหอมจากกล้วยทุกคนมันอร่อย จิ้มที่ตะกร้าแม่ค่ะ